วิธีประกอบชั้นวางค่อมไมโครเวฟแบบง่ายๆ มาดูกันเลย ขั้นตอนแรกนำจุกยางกันลื่นใส่ไปที่ขาชั้นวางของทั้ง 4 ด้าน เมื่อเสร็จแล้วนำเสาเหล็กประกอบเข้ากับขาชั้นวางทั้งสองข้างเลย หลังจากนั้นให้นำแผ่นไม้แผ่นเล็กประกอบเข้ากับขาชั้นวางทั้งสองข้าง เมื่อเสร็จแล้วนำแผ่นไม้สำหรับชั้นวางประกอบเข้ากับแผ่นไม้แผ่นเมื่อกี้ได้เลย หลังจากนั้นนำน็อตมายึดเหล็กเข้ากับแผ่นชั้นวางได้เลย และขั้นตอนสุดท้ายนำแผ่นไม้มาประกอบเข้ากับขาทั้งสองด้านสำหรับเป็นชั้นวางชั้นที่2เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย ดีไซน์สวย รับน้ำหนักได้ดี จุของได้เยอะอีกด้วย ราคาน่ารักด้วยนะ ใครสนใจจิ้มที่ตะกร้าด้านล่างได้เลย